อันนี้ตัว A B C ถึง Z
อืม
A ถึง Z พูดง่ายเลย
อืมสี่ศูนย์เจ็ด
อันนี้ตัวอะไร หนูดูหนูสิ
อืม
อันนี้ก็หนู อันนี้ต้นอะไร
ต้นต้น
ต้นไม้
ต้นไม้
อันนี้ชิงช้า
ชิงช้า
อันนี้หมวก
อันนี้หมวก
อันนี้ฟัน
อันนี้ฟัน
อันนี้เสื้อ
อันนี้เสื้อ
อันนี้รองเท้า
อันนี้รองเท้า
อันนี้หาง
อันนี้หาง
อันนี้หมวก อันนี้ลิ้น
อันนี้ลิ้น
อันนี้จมูก
อันนี้จมูก
อันนี้ตา
อันนี้ฟัน
อันนี้ตาก่อน ตา ฟันละตา อันนี้ตา อันนี้หู
อันนี้หู
ป่าหน้าถัดไป
ได้ยินเสียงละออน <laughs> ได้ยินเสียงละออนดี
ปลา
อันนี้ อันนี้ช้าง
ช้าง
อันนี้อะไร อะไร หมวกใช่ไหม
หมวกใช่ไหมอันนี้
เสื้อ อันนี้เสื้อ
หมวกใช่ไหม
เสื้อ เสื้อใช่ไหม
โอ้หมวก
อันนี้กางเกง
อันนี้กางเกง
อันนี้ช้างตัวพ่อ
น้ำสองตัวพ่ออันนี้สองตัวพ่อ
อ้าว ม้าลาย ดูอันนี้ผมม้าลายเนี่ย ดูผมม้าลายสิ ผมม้าลาย พูดสิ
นะนี่นุ
อันนี้ผมม้าลายเหมือนกัน
ไงมัน
อันนี้จมูก อันนี้ก็จมูก อันนี้ตา พูดสิตา
ปากกะ
ปากก็มี ฟันก็มีเนี่ย มันมีลายไหม ตัวนี้มีลายไหม มีไหม มีหรือไม่มี อันตัวนี้ไม่มีลายใช่ไหม
ตัวนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
อ่ามาต่อไป อันนี้ตัวอะไร ฮะ ตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ย
ตาตากระต่าย
อันนี้ตัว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 นี้ หนอน
นอน
อันนี้มันมาปิ๊กปิ๊กพูดสิปิ๊กนิก
ปิ๊กนิก
อืม อันนี้